1 2 3 4 1 2 3 4สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ลินแล้วก็ช่อง CoolRin Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่ลินจะมาเล่น Twitch ADC ค่ะ ก็ทักกันมาตั้งแต่ยังเลือกตัวเลยนะ <laughs> โอ้ย เล่นกากไม่ได้แล้วเนอะ
To Summoner's Rift.
แล้วเล่นกากๆแจกๆแบบ ตอนที่คนยังไม่รู้จักไม่ได้แล้ว <laughs>
30 seconds until minions spawn.
เอาอ่ะ โชว์เหรียญด้วยว่ะ เอาดิ <laughs> ทีโม่น้อย ทีโม่ใส่ skin ซุปเปอร์ทีโม่มาด้วยนะคะ น่ารักจริงๆมาเข้าเลนนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เทส ยี่เฮ้ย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  เทส เทส เทสเข้าเลนแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เกือบตาย ก็จะเจอกับจิงนะคะ support ก็เป็นเทสนะคะ ยี่ ตี โดนกันไป 2-3 ที ก็ตัว Twitch เองนะคะ พี่ลินจะอัพเป็นท่า skill E นำนะคะ ตามด้วย Q เฮ้ย โดน เอาจริง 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 อุ้ย เฮ้ย คลิปเยอะ คลิปเยอะ โอ้ย จะด้า จะด้า จะด้าอย่าไปวะ <laughs> โอ้
Has been slain.
เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้โห โอ้โห ตาย double kill เลย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ มา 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง เอาจริง ตายดิ ตาย เมื่อไหร่จะตายเนี่ย เอาเทสก็ได้ โอ้ย โดน โอ้ย ไม่ตายเว้ย ไม่ตาย เฮ้ย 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 อุ้ย มันมาแล้ว เคนมา รอดไหมเนี่ย โอ้โห อุ้ย <laughs> รอดเฉย โอ้โห โชคดีนะโอลาฟไม่ตาย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แต่ทำไมสองตัวนี้เลือดน้อยๆแล้วแบบ ยืนแบบ เข้มจังวะฮะ ต้องล่อซื้อแน่ๆล่อซื้อแน่ๆเลือดน้อยๆนี่ เอาไงดีเพื่อน เฮ้ยโอลาฟก็มาว่ะ เอาไงดีเฮ้ยโดนดึงโดนดึงวะเนี่ย โอ้ยรอดรอดรอด ตาย โอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหทำไมมันแรงจังอะ โอ้ย double kill เลยอะ แรงอะทำไมมันแรงวะ อ๋อโดนป้อมยิงนี่เองถึงว่าทำไมมันแรงจัง หนีไปเพื่อน หนีไป ก็ชิ้นแรกของพี่ลินนะคะก็จะเป็นรูนคิงนะคะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนตายแน่อี มาหลบหลบหลบโยกเอว <laughs> นี่ อ้าว มาเทส เทสก็ได้มา <laughs> เดี๋ยวทำไม มัน double kill ของเจนน่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ข่าวว่าตีธรรมดาไม่ใช่หรอทำไม <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้พี่ลินเล่น support เอง <laughs> จัดด้าไป ADC ไป <laughs> ทำไมได้ kill อะ อ้าว <laughs> จัดด้าแม่งโหดจัด <laughs> โหดจัด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มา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  อือ นี่ ตายไว้ก้า โอ้ย <laughs> ออกไม่ได้ โธ่ ตีลังกาสามตลบแล้วกลับมานอน <laughs> ตีลังกาสามตลบ ทำไมเหมือนมันต้องหมุนอะเหมือนแบบตีลังกาหมุนตัวแล้วก็ตาย <laughs> ท่าตายโคตรเท่ เอาทีโม ทีโม ทีโมว่าไง โอ้ทีโมโดนแคนซิกแล้ว คาริยา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แต่มันก็ไม่รู้อยู่ดีป่ะว่า kayn จะออกมาทางไหนด้านไหนเนาะ เข้าใจอารมณ์นี้ <laughs> นี่ เฮ้ยนั่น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  มันเลยมันเลยมันเลย เอาแจ็คเอาแจ็ค เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่ ยืนยิงฟรีเย้ยยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่ อุ้ยหายไปเลย ทีโมหายไปเลย <laughs> ทีโม โอ้เจนน่าได้อีกแล้วเจนน่าไม่ต้องซับแล้วนะออกเวทเถอะ <laughs> เอาเจนน่าแม่งไล่ฆ่าเลย <laughs> โอลาฟเรียก ริปเพโรออกมาแล้วนะ แตกป้อมแตกไปหนึ่งป้อมนะป้อมนี้แตกไหม พุ่งชนเลยริปเพโร ยาก เดี๋ยวไล่จริงให้ สองป้อมโอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม เอ้ยโอ้โหเฉียด มาดิ มาดิ แจ็ค แจ็ค นี่ตายตาย เอ้ยโหแม่งรอดเอาแล้วไงเอาแล้วไง <laughs> เจนด้าตาย อะไรอ่ะ อ๋อทีโมบอกว่าให้เดินมาทางนี้นะ เดินไปหาเห็ดเดินไปหาเห็ด เฮ้ยจริงจริงจริงเยี่ยมเพชรจริงเยี่ยมเพชร โอ้โหแฟด นี่เวก้าก็ได้เวก้า ดี เฮ้ยมานี่เราเพื่อนอ้าวนี่ไงเจอ แรมเป็ดแล้วครับแรมเป็ด นะเราแอบตรงนี้นะเพื่อนล่อไว้นะ ไหน เราแอบนี่นะเพื่อนล่อไว้ล่อไว้ หนีไปเพื่อนหนีไปโอ้โหมาสาม เดี๋ยวเราล้วงตัวหลักให้เดี๋ยวเราล้วงตัวหลักให้ <laughs> ทีโมตาย ทีโมตายแล้ว นี่ โอ้ ขอบใจในความเสียสละของเพื่อนเอานี่เอาเดสเอาเดส เอา โธ่ ต้องขอบคุณความเสียสละของทีโม่ด้วยนะ <laughs> ทีโม่ผู้เสียสละ อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> นึกว่าจะให้ โธ่ มานี่ โอ้โห หนีไปแล้ว ได้ ไหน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  ตรงนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ย จะมีใครเดินมานี้เปล่า นี่ไง เต็มเต็ม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ จะไปมาเดฟักเกอร์ <laughs> โอ้โหแก้ไม่ตายอ่ะ ไม่น่ารีบกดเร็วเลย เอ้ย เคนมา โอ้โห แจ็คมา โอ้โห ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย ยืน บวกตรงนี้แล้วกัน เอ้ย โอ้ย โดนล็อกอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย <laughs> ถ้าฆ่าเวก้าได้นะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก <laughs> ไม่ตายหรอก นี่ก็เอามังกรแบบชิวๆนะ โอลาฟของเรา เฮ้ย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  นั่นไง ไปแล้วครับ ช็อตหนึ่งหนึ่ง ช็อตหนึ่งหนึ่งมาแล้ว โอ้ย ยังไงเนี่ย แจ็ครอดไหม แจ็คตาย <laughs> แจ็คเลื่อนน้อยไปหน่อย มาแล้ว กิ้ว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  ยิงนัดเดียวตาย เจอพลังคิติคอล ตามสบาย <laughs> ทีโม่ของเรา มีการยืนขำแล้วก็โชว์เหรียญด้วยนะ ไม่แปลกใจทำไมโดนฆ่าบ่อย <laughs> เอาทีโม่ฟ้าเขาก็หมั่นไส้อยู่เลย เฮ้ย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  เคนมันสิงล่าง เคนมันสิงล่าง โอ้โห เลือดเหลือนิดเดียว นี่ หนี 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 ระวังนะเพื่อน เพื่อน เพื่อนระวังนะ แจ็คมันไม่เบา แจ็คมันไม่เบา เฮ้ย ทำไมเราไม่กลับบ้านล่ะเพื่อน เราควรจะกลับบ้าน อ้าว อติไม่ทัน นี่ faker เวก้า จริงจริงจริงไปไหนจริง โอ้ ตามไม่ทันแล้ว วิ่งไกลเกิน เฮ้ยทีโมมาแอบตรงนี้มานี่มานี่มานี่เฮ้ยยืนไว้ยืนไว้ จ้าเอ มาเลยจ้า เฮ้ย ใครหนใครหน จริงมานี่ นี่ เดี๋ยว <laughs> จริงก็ตาย จริงหายอย่างไวอ่ะบอกเลยว่าทวิตเนี่ยตัวที่โหดมากเลยนะคะถ้าเกิดมากๆเนี่ย มีใครมาไหมเฮ้ยแจ็ค แจ็คศพลายต่อไป นี่ ไม่โลดไม่โลด <laughs> เดี๋ยวขอเล่นก่อน เฮ้ย faker มันรี faker สองทีตาย <laughs> โคตรแรง โดนพลังคิโอ้มาดิ3-1เอ้าโดนดึง โอ้ยโดนเกี่ยว มาดิ3-1เป็นไงล่ะ <laughs> 3-1ยังไงล่ะ ตายเลยไม่น่าเลยอ่ะ พี่ลินทำอะไร <laughs> พี่ลินเป็นคนหิว เป็นสายหิวสายหิวคนหิว2017เอา เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คมามามาเอาแจ็ค นี่นี่นี่เฮ้ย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 อุ้ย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 โอ้โหทุบกะโหลกร้าว กะโหลกร้าวเลย ตัวยิ่งบางๆอยู่กะโหลก
An enemy has been slain.
กะโหลกร้าวเลยครับ
Ally has been slain.
<laughs> แม่งทุกคนแรง เฮ้ยเฮ้ย ระวังเพื่อนระวัง อุ้ยโดนแล้วอย่างนี้ เอาแฟดหนีแฟดหนีก็ยังได้อยู่ มานี่มานี่มานี่ ตามอยู่ตามอยู่ กิ้ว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 นี่ เกณฑ์หาย
Double kill.
ใครอยู่ตรงนี้
Slain.
มีใครไหม ไม่มีอ่ะ เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คเอานี่เอานี่เอานี่ อ๋อลืมบอกนะคะว่า skill Q ของ Twitch เนี่ย สามารถใช้ร่วมกับ recall ได้นะคะ ก็คือเรากด skill Q นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กด B นะคะ recall กลับบ้านได้นะคะศัตรูจะไม่เห็นมันนี่ จะแบบเดิมเหรอไม่ใช่แล้วไม่ได้แล้ว เจ็บแล้วจำ <laughs> กิ้ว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 นี่นี่นี่เวก้าเวก้าส่วนใหญ่ มาดิโห สิงล่างก็ไม่มีประโยชน์ มาดิดิ โหเอ้ยเข้าไปค่ะลึกเลยแจ็คมาแล้ว ยิงเพชร เพชรตาย มาใครจะมาอีก นี่จะเอ้ยเอ้ย เอ้ยตายตาย เอาเดี๋ยวโอลัฟยิงรีคอร์กลับบ้านแบบนี้เลยเหรอเพื่อน เหมือนแบบเพื่อนไม่รักอ่ะ อารมณ์แบบมึงจะคิวก็คิวไปกูจะกลับบ้าน <laughs> โอ้อย่าเพิ่งจบนะอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ อย่าตีป้อมอย่าตีป้อมเดี๋ยวอย่าตีป้อมอย่าตีป้อม อย่าพังบ้านเพื่อน <laughs> อย่าพังบ้านเพื่อน เห็นไหมเนี่ยเคนโง่ประกันแล้ว40 คิวไม่พี่ลิน100 คิวกำ <laughs> ไม่อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ อย่าไปตีบ้านอย่าไปทำบ้านเพื่อน โอ้ดูดิ โอ้โหป้อมแหกเลย อุ้ยทีโบโดนสิงล่าง เราช่วยทีโบ ทีโบรอดไหม อุ้ยทีโมตาย เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใครก็ได้ช่วยแจ็คก่อนกันบ้านกันบ้านกันบ้านช่วยแจ็คก่อนเคลียร์คีไปเคลียร์คีไปอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาแล้วมาแล้ว พร้อมหรือยัง พร้อมไหมจังหวะนี้ pentakill ต้องมาแล้วล่ะ ไป let's go เอ้ยกิ้ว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 นี่ยิงใครเอ้ยเอ้ย no จันเดอร์จันเดอร์โอ้จันเดอร์ เอาแจ็คเอาบักแจ็คบักแจ็ค ไปเตย <laughs> อ้าว โอ้ pentakill เลย แต่ว่าได้ pentakill แล้วพอจิงหายไปไหนไม่รู้ What the fuck ทำไมได้แค่บวก แล้วเพื่อนในทีมคือได้ S กันหมด <laughs> อะไรคือ A บวก โอ้ยฮะ ความรักความเมตตา <laughs> ทำไมได้แค่ A บวก ทำไมคนอื่นได้ S กันหมดเลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากให้พี่ลินเล่นแชมป์ตัวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> No ได้ A บวกได้ยังไงอ่ะ Nice.